แก
เขารู้เรื่องแต่เขาพูดไม่ได้ รู้เรื่องทุกอย่างแต่พูดไม่ได้
ใช้ไม้กลาง
ฮัลโหลขาได้แล้ว
แล้วก็เอาผ้าพนันเอาผ้าล้อมแล้วก็เอาอันใส่ลงขัน
ที่ไหน
ก็น่ะไม่เคยถือทำ
ผ้าเขียวๆเหรอ
ไม่เกี่ยวอะทำเอง
อาจจะคอมเมนต์ก็ไม่ได้
ปีที่แล้วก็ทำเอง
เดี๋ยวเขาว่าอีกแต่คอมเมนต์ว่าสุดยอดอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาว่าเอา
เดี๋ยวเป็นข่าวอีก เทศบาลตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เลย
ย้ายโต๊ะกูมาศูนย์เด็กด้วยนะ
ยังไปนั่งตรงไหนก็ไม่ได้ก็
กัน ร่วมสร้างสรรค์วันสิ้นปี ฉลองร่วมยินดี ผูกไมตรีด้วยหัวใจ พวกเราสนุกสนาน เบิกบานร่าเริงแจ่มใส เรื่องเก่า ให้ทุกทุกๆวัน มีสุขสนุกดังฝัน เป็นของขวัญวันปีใหม่เอ่ย แจ่มใส เรื่องเก่าเราเก็บทิ้งไว้ ร่วมใจรับปีใหม่กัน เลิกยามดีวันปีใหม่ ขอพรให้ทุกทุกๆวัน
ล้มล้มแก
มีสุขสนุกดังฝัน เป็นของขวัญวันปีใหม่เอ่ย
ไอ้นัทไปไป นัทมารับแขกนะ กินอยู่มั้ง เดี๋ยวไปพักข้างนอกดีกว่า นี่แหละจะได้ถ่าย ฝากกระเป๋าเขาไว้แถวนี้แหละไอ้หวานนะฝากกระเป๋าเถอะลูก วางที่ได้เนาะ ไอ้ตองก็มา
จับมือเอ๋อยู่นะ ฮะ แม่ฉันสั่งอยู่พี่เอ๋อยู่พี่ก็สั่งอยู่ครั้งแรกอะ
นั่งกับพี่ขวัญเลย
จับมือกันไว้
หวาน คุณเอกถ่ายรูปไหม เค้กด้วย
กลับบ้าน ก็จะเป็นกิจกรรมวันคริสต์มาสร่วมกับวันปีใหม่นะคะ อาหารเรากินได้ตลอดเลยลุกลุกตักลูกชิ้นได้เลยนะคะข้างหลังแล้วก็มีน้ำนะคะ กินได้เลย ก็วันนี้ก็จะเสร็จสิ้นประมาณเวลาสี่โมงเช้าแล้วก็โรงเรียนจะเปิดอีกทีวันพฤหัสที่สองนะคะ อ่าไหนใครอยากกินลูกชิ้นไหมคะ อ่าไหนใครยกมือหน่อยลูกๆมากี่คนแล้วไปนั่งเก้าอี้ซิเดี๋ยวนับซิ
เล่นกับเพื่อนไหมไหม
พามุกระวังเข็มหมุดมีเข็มหมุดนะ ใครกินลูกชิ้นไหมเชิญด้านหลังได้เลยนะคะเด็กๆห้องน้ำอยู่ด้านข้างนี้นะคะห้องน้ำผู้ปกครองอะค่ะ ของเด็กด้วย
ผู้ปกครองก็ทานได้นะคะไม่ใช่ว่าเฉพาะเด็กๆนะคะผู้ปกครองท่านใดนะคะยังไม่ทานข้าวเช้ามานะคะเชิญรับประทานลูกชิ้นทอดนะคะ ลองท้องก่อนได้นะคะ
ไปไหม
วันนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมอ่าย้อนหลังวันคริสต์มาสนะคะเมื่อวันที่ยี่สิบห้าและสวัสดีปีใหม่นะคะต้อนรับสู่ปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยเลยนะคะเป็นกิจกรรมที่เราคุณครูเนาะตั้งใจจัด ให้เด็กๆได้ร่วมกิจกรรมกันนะคะ วันนี้นะคะเรามีผู้สนับสนุนนะคะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นขนมเป็นลูกชิ้นมีน้ำมีคัพเค้กนะคะให้กับเด็กๆเยอะแยะมากมายเลยวันนี้ แจกหมดทุกอย่างนะคะ แล้วก็ วันนี้เราก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะก็คือกิจกรรมการ แลกของขวัญเนาะจับสลากแลกของขวัญกันนะคะ เชิญทานได้เลยนะผู้ปกครองถ้าหิวตักลูกชิ้นกินได้เลย กินได้เลยนะคะคุณแม่ มีน้ำน้ำอัดลมอยู่ข้างหลังทานได้ทั้งผู้ปกครองและทั้งเด็กๆเลยนะคะเชิญตักได้เลย วันนี้เป็นวันที่เด็กๆชอบมากเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่เด็กๆอ่ะ ยิ่งเด็กผู้หญิงเนาะได้แต่งตัวแบบเต็มที่เลยวันนี้จะเป็นวันที่เด็กๆชอบมากวันที่รอคอยเลย ลูกไอ้แง่ อ้าว เดี๋ยว คุณครูจะให้เด็กๆออกมาเต้นแล้วเดี๋ยวคุณครูแจกขนมเลยอ้าวใครอยากเต้นออกมาเลยค่ะ มาเลยเร็วๆมาเร็วๆคุณนัทเตรียมขนมแจกแล้วนะ มาเลยมาเลย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเต้นจบเพลงปุ๊บคุณนัทแจกขนมเลย มาเร็วนาดามาเร็ว อ่ะ เด็กๆชอบมากนะคะที่นี่เพราะว่าคุณครูเปิดเต้นกันทุกวัน อ่าเต้นเลยเต้นเลย เดี๋ยวให้เต้นจบ เพลงผอลูกแจกขนมเลยค่ะ ครูลูกแจกขนมเลย อ้าว อ้าวอ้าวแล้วเร็วเร็ว เบล เบล มาติ
ฮิปโปตัวใหญ่ๆปากกว้างอุ้ยไอเอ้น้ากันหนังไงฮิปโป ฮิปโป ฮิปโป That is the big hippo. Its mouth so wide. In the blue that is hippo. Hippo ฮิปโป ฮิปโปตัวใหญ่ๆปากกว้างอุ้ยไอเอ้น้ากันหนังไงฮิปโป ฮิปโป ฮิปโป That is the big hippo. Its mouth so wide. In the blue that is hippo. Hippo ฮิปโป ฮิปโปตัวใหญ่ๆปากกว้างอุ้ยไอเอ้น้ากันหนังไง
อ้าวเร็วเร็ว
ฮิปโป
อ้าวเร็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 ว โอ้โห น่ารักมากเลยนะเนี่ย อ้าวปรบมือหน่อยค่ะเอาเลยผอลูกแจกขนมเลยค่ะอ่ะเด็กๆเข้าแถวมารับขนมเลย ขอบคุณค่ะด้วยลูกขอบคุณครับ เอาเลย รับเราจะรับขนมกันตลอดกิจกรรมนะคะ
อ่าเอาให้แม่เลยเตรียมถุงเลยนะคะผู้ปกครองวันนี้ขนมเยอะมาก ร่วมสนุกด้วยกันนะคะลูกๆอ่ะเต้นเลยลูกใครเต้นสวยคนนี้แจกเชอะเชอะ ใครไม่มีถุงบอกนะแม่มีไหมมีถุงไหม ไม่มีเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวแป๊บ ถุงถุงถุงหิ้วในห้องพยาบาลถุงใหญ่ ใครไม่มีถุงบอกครูนิดนะคะ อ่ะจะ สวยมากค่ะ อ่าร่วมสนุกด้วยกันนะคะ อ่ะ นิ้วนิ้วเอาขนมมาให้นะลูกเนี่ย คนนี้พ่อแม่อันนี้ไม่มีผู้ปกครองฝากฝากฝาก ฝากน้องนิว อ่าอ้าวตาเอลค่ะ นายกมาแล้ว ยิ้มให้กันในวันปีใหม่ ปี เออโดด โดดตัวสูงแล้วชัด เก่งมากลูก เออเออใส่เอวค่ะลูก เอ๊ะ อ้าวสลิงก็เก่งแล้ว หมุนมือค่ะหมุนมือ หนึ่งค่ะหนึ่ง เออโอ้น้องไดสนุกมาก ดาดามาเต้นด้วยกันแล้วลูกมาเต้นกับเพื่อนๆลูก เก่งมากเลยลูกครูนัทครูนัทเตรียมจะแจกของอีกแล้วอุ้ยเต้นดียังแจกของอย่างเงี้ย
โอ้โหอยากจะแจกอะทีนะ โอ้โห อย่างไหนดูเอวนี่นะใครใส่เอวดีสุดนะแจกไปเลยสองห่อเลยเนี่ย
โอ้โห แจกแจกอันนี้ก็แจกเยลลี่
โอ้โห อ๋อ
เอ
มีเยลลี่มีเยลลี่อ่า
อแจกเยลลี่ตานะ โอ้โหเก่งมาก
ไหนใครใส่เอวดีสุดเนี่ย
โอ้โห อ่าลูกๆที่กินน้ำแล้วลูกระวังหกนะนี่ถังขยะด้านหลังนะคะน้อง โอ้โห
โอ้เยลลี่นะ
โอ้ ป้าลุงมีเยลลี่ลูกตาด้วยเนาะโอ้โหไม่เต้นนะตื่นเต้นกูนะ
โอ้โหตื่นเต้นมากไม่ เพราะอยู่โรงเรียนไม่เคยได้กินเพราะครูไม่ให้กิน
อันตรายอันนี้ไหมอันนี้กินไป
อันตราย แต่อันนี้ให้กินที่บ้านไม่ให้กินที่โรงเรียน
กลัวจะติดคอ ระวังติดคอแล้วได้ไปเออ
ไม่ใช่อะไร ครูทำใช้ทำไม่ได้
เออใส่เอวค่ะ อ่าวันนี้ไม่มีดุนะวันนี้ไม่ดุ
วันนี้ไม่ดุวันนี้ใจดีลูกอยากทำอะไรลูกทำเลยลูก
วันนี้เต้น อ่าวันนี้ใจดี เออเออมิวเต้นเก่งมาก
เออ
อ้าวพิธีกรมาแล้วพิธีกรมาแล้ว ใส่เอวค่ะใส่เอวค่ะ
ทั้งทีต้องไก่ เค เอฟ ซี จัดเลย เค เอฟ ซี Double Bucket จัดไก่ทอดให้เต็มถึง สอง bucket แค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถึง หนึ่ง มกราคมนี้
ค่ะสวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งาน สวัสดีปีใหม่นะคะของเทศบาลตำบลสว่างอารมณ์นะคะวันนี้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลสว่างอารมณ์นะคะได้จัดกิจกรรมส่งท้ายปีใหม่นะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ มาร่วมสนุกกันได้เลยนะคะ น้องๆออกมาเต้นกันได้เลย วอร์มกันก่อนเลยค่ะ อยากไปโลกอยาก ไป กินไก่ เค เอฟ ซี อยากไปโลตัส อยากไปบิ๊กซี เค เอฟ ซี ถ้าใครอยากไปยกมือขึ้นค่ะ อยากไปบิ๊กซี อยากไป ไปกินไก่ เค เอฟ ซี อ่ะช่วงนี้น้องๆมาสนุกกันก่อนนะคะ โอ้โหวัน ใครอยากไปโลตัสยกมือขึ้นค่ะ อยากไปบิ๊กซี อยากไปจะไปกินไก่ เค เอฟ ซี จะไปกินไก่ เค เอฟ ซี อยากไปโลตัส ไปกินไก่ เค เอฟ ซี วันนี้น้องๆนะคะมาในธีมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะคริสต์มาสนะคะวันนี้ทุกท่านน่ารักมากเลย ค่ะก็อยากไปโลตัสนะคะใครอยากไปมั่งตะกี้นี้ใครอยากไปมั่งยกมือขึ้นสิครับอ่า เยอะแยะเลยอยากไปกันอยากไปทำอะไรครับกินไก่